ก็เอามาแฉกันเองเนี่ย ดูสารพัดทั้งนั้นแหละค่ะ แล้วไม่ใช่เรื่องดีพูดไปตอนนี้ทหารฟังพวกคุณลำบากเลย คุณทำอะไรกันเอาไว้ทุกคนนะที่ต่อสู้ทำอะไรกัน แล้วจะอยู่ในภาคสื่อค่ะก็อยู่อย่างนี้แหละ ออกเสียงแต่พวกคุณไม่ใช่ออกเสียงเดียวคุณกระทำกันด้วยค่ะ ถ้าคุณจะเล่นเขาคุณจะเจอหนักกันเผลอๆตายกันทั้งคู่ค่ะ เหมากันทั้งเข่งคนแดงนั่นแหละค่ะ เอส เอ็ม หนูบอกเลยค่ะว่า เราต้องเลือกคบคนค่ะ ปลาเน่าตัวเดียวเน่าทั้งหนองค่ะ ถึงเราจะไม่เป็นอย่างนั้นแต่เราไปอยู่อย่างนั้นมันเรื่องการต่อสู้และแนวทางความคิดค่ะ ถ้าเราไปอยู่กับแนวทางที่เขาฟันธงแล้วมีสอว่าอย่างนี้มันผิด เราไปอยู่แต่เราไม่ได้คิดกับเขาแต่เราตามกลุ่มเขาเราก็โดนถือว่าเราอยู่ในแนวร่วมแนวทางตามตูดเขาค่ะ แล้วถึงไม่ขอร่วมไงเอาคนนั้นเหรอเอาตรงนี้เป็นอย่างนี้เหรอนี้ไม่เอา ปลามันอยู่ในหนองฉันจะกระโดดลงไปทำไมน้ำมันเน่าอ่ะ ฉันไม่กระโดดลงไปหรอก ไม่อาบน้ำมันเลยจะดีกว่าฉันเน่าตัวฉันเอง แต่ไม่ใช่เน่าเพราะคนอื่นทำฉันเน่า นะฮะวันนี้ เอส เอ็ม เปิดใจนะ ถ้าคลิปเข้าไปถึงหูพวกเขาเขาฟังกัน เอส เอ็ม บอกคลิป เอส เอ็ม มาแกนนำฟังกันทั้งนั้นนะคะ แกนนำฟัง แล้ว เอส เอ็ม บอกนะแกนนำถ้าฟังคลิป เอส เอ็ม นะคะ แกนนำเขาแนวหน้ารู้จัก เอส เอ็ม ทุกคน เอส เอ็ม คือ เอส เอ็ม คนเดิมในส่วนตัว ระหว่างคุณกับ พี เอส เอ็ม แต่การต่อสู้เนี่ยเรา พี เอส เอ็ม เสียหายค่ะ มวลชนก็เสียหายค่ะ เพราะตรงนี้ยอมมาได้มันเป็นความผิดพลาดของพวกคุณค่ะ มันเป็นความผิดพลาดของพวกคุณที่ห้อง เอส เอ็ม ไม่เคยให้วิจารณ์แกนนำ ไม่เคยให้วิจารณ์ผู้ใหญ่ในฝ่ายของเราแต่เวลานี้อนุญาตแล้วค่ะ แต่ต้องดูคนนะคะ แล้วอย่าใส่สีตีไข่ความจริงมีความจริงพูดไปเขาไม่ห้ามค่ะ ไม่ห้ามแล้วแต่ก่อนห้ามค่ะจะจะผิดจะถูกห้ามเลยค่ะเชียร์ไว้ก่อน แต่เดี๋ยวนี้มันมันมันทำมันเกิดขึ้นมาสามครั้งแล้วขึ้นกับความตายค่ะยังไม่เห็นแกนตายสักคนเลยมีแต่กาดกันมวลชนค่ะ ตายเป็นผักเป็นปลาค่ะ แต่ยังไม่เห็นแกนนำตายสักคน พอรู้ก็ ถอกตูดหนีกันแล้วค่ะ เขามีคนส่งข่าวนี่คัดก็จะคัดใครเอาออกเขาเอาคัดออกทันที เซฟเฮาเตรียมไว้ให้แล้วล่วงหน้าเก่งไปที่บนเวทีแต่ถ้าไม่ดีมีเซฟเฮารอไว้ให้แล้วนะ ใครฮะมวลชนคาถนนค่ะ ก็ถูกเขากวาดถูกก็ต้อนวิ่งร้องกันหางถึงตูดแบบนั้นแหละไล่ยิงอย่างนั้นน่ะที่เห็นเห็นเนี่ย ไม่อยากเห็นแล้วค่ะ เยอะแยะ เอส เอ็ม เก็บไว้ดูไม่ได้เห็นแป๊บเดียวแล้ว เอส เอ็ม ไม่ดูเลยค่ะเก็บคลิปอย่างเดียว วันนี้ฉันตั้งแต่ต่อสู้มานี่เก็บคลิปไว้เยอะเลยยังดูไม่ได้อยู่เลย เห็นแค่เกิดอะไรขึ้นแล้ว เอส เอ็ม ปิดเลยค่ะเก็บคลิปไปเลย เนี่ย หรือว่าคุณฟังเมื่อวานนี้ก็มีการบอกว่าเอส เอ็มว่าฟังคุณ เอส เอ็ม บอกถ้าฟังถ้าจะโกรธ เอส เอ็ม เพราะ เอส เอ็ม ไปติทักษิณบอกแล้วทักษิณไม่ใช่พ่อ เอส เอ็ม ค่ะ ทักษิณเป็นบุคคลที่ เอส เอ็ม เคารพ ส่วนหนึ่งที่ทำให้มาต่อสู้ การผิดพลาดของคุณทักษิณมีหลายอย่างในการต่อสู้แล้วทำให้เราสะดุด พ่ายแพ้ เพราะพวกคุณฟังการตัดสินใจของคนคนเดียวเท่านั้น แล้วคุณก็เอามวลชนออกไป คุณสร้างมวลชนจะว่าคุณสร้างไม่เป็นก็ได้ คุณสร้างมวลชนมีทุกตำบลมีทุกกลุ่มก้อน คุณมีเงินที่ท่อน้ำเลี้ยงกันพวกคุณรวยพูดเป็นเงินพันล้าน หลังจากที่คุณจึงเป็นแกนนำคุณมีเงินเป็นร้อยร้อยล้านกัน นะฮะมีท่อน้ำเลี้ยงให้คุณเต็มที่ แล้วก็มีกลุ่มอยู่ตามบ้านนอกชนบทกลุ่มเป็นคนแดงอ่ะ คุณทำไมไม่สอนให้เขาตั้งกลุ่มให้ในพื้นที่ตัวเองให้แข็งแรง หนุนเขาเข้าไปสิเขาขาดเหลืออะไร ส่งไปสักคนหนึ่งสิเรียนวิชาป้องกันตัว ถึงจะไม่ด้วยอาวุธหรืออาวุธ นะคะ เอส เอ็ม จะเล่าให้ฟังนะคะ เอส เอ็ม ทำงานในกรมตำรวจของเยอรมันเพื่อจะใช้ภาษา เอส เอ็ม มาอยู่แรกๆอะ เอส เอ็ม พูดภาษาอังกฤษ แต่ไปเรียนภาษาเยอรมันพอไปเรียน เอส เอ็ม ช่างถามอะคนคนคนชอบรู้เนี่ยชอบช่างจะเป็นคนชอบถามคนเรียนรู้ชอบช่างถาม ถามมันไปซะหมดตรงนั้นตรงนี้คำนั้นคำนี้แต่นี่ภาษาเยอรมันอะไวยากรณ์มันยากที่สุดเลย มันเลยทำให้ภาษาอังกฤษของ เอส เอ็ม สับสนอะ จนครูเขาบอกว่าโอ๊ย เธอถามจนฉันไม่รู้จะตอบไงถามฉันจนฉันฉันสุดๆไม่รู้จะตอบไงอ่ะ ก็ถามมาว่าแล้วเธออยู่บ้านเธอพูดภาษาอะไรบอกพูดภาษาอังกฤษครูบอกไม่ต้องมาเรียนละ เธอมาเรียนวันไม่กี่ชั่วโมงเธอกลับบ้านเธอไปพูดภาษาอังกฤษ เธอจะไม่ได้วิชาเอสเอ็มก็ใช้ ทำงานค่ะ เอสเอ็มไปทำงานในกรมตำรวจนะคะตำรวจเนี่ย จังหวัดที่เอสเอ็มอยู่เนี่ยเป็นกรมตำรวจที่ดังในประเทศเยอรมนีเลยค่ะ ศูนย์ใหญ่ของเยอรมนีเลยค่ะ ตำรวจทุกสาขาจะเป็นตำรวจเอ่อ ที่เขาอยู่ไอ้สนามบินตรวจของหรือว่าตามท่าเรืออะไรเนี่ยที่ตรวจอ่ะเขาเรียกกงสุลนะฮะ แล้วก็ตำรวจถึงถึงตำรวจ เดี๋ยวก่อนภาษาภาษาอังกฤษ G S G เก้า เก้าอะฮะ นี่กลุ่มพิเศษปฏิบัติการพิเศษเลยนะคะ ทุกกลุ่มจะต้อง เอามาอยู่ที่นี่ นะคะ เอามาอยู่ที่นี่ภาษาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกภาษาเยอรมันเขาเรียกอะไรกังอะฮะเอามา อะไรไม่รู้นึกภาษาไทยไม่ถูกเขาเรียกกัง เออเดือนหนึ่งสองอาทิตย์สามอาทิตย์ทั่วประเทศเยอรมันค่ะ ตำรวจทุกอย่างเลยค่ะ แล้ว เอส เอ็ม ทำอยู่ใน Kantine Kantine ก็คือก็เรียกอะไรฮะ มันเป็นเป็นมันเป็นห้องโถงใหญ่ๆเลยอะค่ะแล้วเจ้าของเนี่ยเขาก็เป็นตำรวจแกก็เป็นคนแก่ ก็ ตำ เรียกว่ามีห้องใหญ่ๆสำหรับตำรวจเขา มาดูไม่ออกไปเที่ยวข้างนอกกันเขาก็มาดูโทรทัศน์ เอส เอ็ม ก็มีหน้าที่ไปหาวิดีโอเลือกหนังแอคชั่นมามีหน้าที่ไปหาเช่ามาค่ะ เช่ามาให้เขาฟังให้จะดูเขาก็นั่งดื่มนั่งกินกัน เอส เอ็ม ก็เหมือนเนี่ย ขายนะคะ รับสั่งอาหาร นะฮะรับผสมเหล้า วิ่งไปเสิร์ฟก็เรียกเจ้าของว่าพ่อกับแม่อะค่ะ นะฮะ บางทีเข้ามาทั้งทีมฟุตบอลเลยค่ะ เด็กเขาเตะบอลกันอะตำรวจ เอส เอ็ม คนเดียวค่ะแต่ เอส เอ็ม ไปเรียนวิชาป้องกันตัวมาค่ะ ของอาจารย์ของบุสลีอะค่ะ อันนี้เรียกเรียกเอ่อเรียกการต่อสู้วิงจุงค่ะ มันเป็นอาจารย์ของบุสลี เอส เอ็ม ไปเรียนที่จังหวัดคิวนะคะ ไปเรียนกับสามี เอส เอ็ม มันเป็นวิชาป้องกันตัวโดยไม่ใช้อาวุธนะคะ ความไวเหมือนมือไม้กันแล้วทุกอย่าง ตำรวจในนั้นบอกโห เอส เอ็ม ทำไมไวอย่างนั้นอย่ามาต่อแตะถึง เอส เอ็ม นะไม่ถึงตัว เอส เอ็ม นะ ฟาดโป๊ะเป๊ะเขาถาดเถิดเนี่ยค่ะโอ้โหเธอทำไมเร็วอย่างเงี้ย คือเป็นการป้องกันตัวด้วย ท่าทางของเราทุกอย่างในตัวเราเลยค่ะโดยเฉพาะมือไม้ค่ะ หลานเนี่ยเอส เอ็มหลานชายเรียนเทควันโดมาค่ะ เวลาเข้ามาที่เนี่ยเดี๋ยวนี้อายุสิบเก้าแล้ว เอส เอ็ม จะจะต่อสู้กับเขา เอส เอ็ม บอกเต็มที่นะต่อสู้แบบ frei อะค่ะ frei หมายถึงเต็มที่ เขาก็กลัวว่า เอส เอ็ม เป็นโอมาเขาอะไม่กล้าแรงบอกเต็มที่นะ เขาเรียนเทควันโดควันโดเทควันโดสมมติจะเป็นประเภทกระโดดถีบสูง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 อะ ยอดคางอะไรเงี้ยเทควันโดจะพวกกระโดดใช้เท้าจะส่วนมาก นะ ทีนี้เอส เอ็มมือมันมันมันเป็นทั่วตัวของเราอะค่ะการป้องกันหลานเอส เอ็มยังสู้ เอส เอ็ม ไม่ได้เลยค่ะ บอกเต็มที่ยังสู้ไม่ได้เลย ไม่ได้คุยนะฮะอันนี้ เอส เอ็ม ก็ได้เข็มขัดมาค่ะ ตอนนี้ เอส เอ็ม ก็ไปเรียนวิชาการใช้ภาษาไงคะ เพื่อเราจะได้พูดกับคนถ้าถ้า เอส เอ็ม อยู่บ้านเฉยๆ เอส เอ็ม ก็พบแต่คนไทยมันก็ไม่ไปถึงไหนภาษา ก็ทำยังไงอ่ะ ก็ตั้งเนี่ยพบปะกับคน เออประเทศเยอรมันมีภาคใต้ภาครุ่นแบบนี้แต่ละคนก็เหมือนประเทศไทยภาษาใต้กับพูดใต้อีกอย่างเหนือก็พูดเหนืออีสานก็พูดอีสานประเทศเยอรมันเหมือนกัน เอส เอ็ม ก็ได้หลายภาษาของเขาในภาคของเขานะเพราะ เอส เอ็ม ต้องทำหลายอย่างที่ต้องวิ่งเข้าครัวไปทำอาหารให้เขาอีกต่างหาก สารพัดคือช่วยเขาเหมือนพ่อเหมือนแม่ไปเลยอะค่ะนะคะไปทำสี่โมงเย็นเลิกหนึ่งเที่ยงคืน นะคะ ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเอส เอ็ม จะบอกว่า เรามากันถึงขนาดนี้ในในประเทศไทยเรานะที่เราต่อสู้นะคะ แต่การต่อสู้ของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ คนในชาติ แตกแยก ความไม่ได้รับความยุติธรรม กดขี่ และระบบเสียหมดเลย ระบบการปกครอง ระบบความอยู่รอดของประชาชน มันเสียหมด มันมีทุกระบบเข้ามาระบบที่เป็นเป็นเป็นร้ายที่สุดสำหรับประชาชนคือระบบคอร์รัปชัน นะฮะแต่ประเทศไทยเรานี้มีหนักเข้ามาอีกมีคอร์รัปชันนี่มันแย่แล้วคือการไปล็อบบี้ทุกจุดของ อะไรได้เงี้ยกลายมามีระบบไอ้นี่ยาเสพติดอีก การทำร้ายประชาประชากรของประเทศตัวเอง ถ้าเขาติดยาเสพติดประชากรก็คือประเทศเยอรมันนี่ประชากรมีความหมายมากสำหรับประเทศนะคะ เพราะพวกนักการเมืองเขาไม่ได้มาผูกขาดนี่คะถึงเวลาอายุหกสิบกว่าเขาต้องออกแล้วค่ะ ไม่ใช่มานั่งคาเก้าอี้กันค่ะ เขาต้องออก นะคะ คนที่เขาเรียนต่อไปเขาก็ต้องก้าวขึ้นต่อไปหรือมาวายก็มาโบสกันอะไรเงี้ยค่ะ มามาโบสกัน โบสกันแบบแฟร์ๆด้วยค่ะไม่มีมาซื้อส่งเสียงไม่มีค่ะไม่มีไม่มีหมู่อย่างบ้านเรานี่เละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วค่ะ เละตุ้มเป๊ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ เอส เอ็ม ตอนนี้มาพูดถึงการของเราของเราว่าตอนนี้ เอส เอ็ม บอกตรงนะคะมึนค่ะ เอส เอ็ม มึนบอกตรงๆมึนอย่างมากเลยค่ะ มึนอย่างมากเลยที่ การต่อสู้เหมือนมันมาเริ่มเลขศูนย์ใหม่ค่ะ เหมือนมันมาเริ่มเลขศูนย์ใหม่เลย ระบบของนปชนี่จบไปแล้วค่ะนปชคือจบแล้วสำหรับ เอส เอ็ม จบแล้วค่ะ จบที่จบที่จริงถ้าเขาถ้าสมมุติว่า เราไปแพ้เนี่ยเราถูกสลายเรายังพอเข้าใจการต่อสู้มันต้องต้องมีแพ้มีชนะ ผิดพลาดกันนิดหน่อยมันไม่เป็นไร แต่มันมีก็ว่าถูกหลอกไปถูกอย่างนั้นไปโอ้โหยิ่งเจ็บใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ยิ่งเจ็บใจเลย โอ้โหไอ้หัวกระบวนทำกับเราเองเหรอ พามวลชนไปเป็นอย่างนี้เหรอ ก็จบเลยสิฮะ ก็จบ แล้วอย่าเสนอหน้าเก่าๆออกมาด้วยนะคะ เสนอหน้าเก่าๆออกมาต่อสู้นี่มาหามวลชนใหม่อย่าไปอย่าไปหานะคะ อย่าไปจำหน้าไว้เลยค่ะ ตาไว้บนหนังหมาเลยค่ะ ที่เอาชีวิตเราไปเป็นเครื่องต่อรองเนี่ยค่ะ ตาไว้เลยเป็นหนังหมาค่ะ สู้มาจนป่านนี้ยังไม่ได้ชนะเลยมีแต่เสียก็เสีย มีแต่เสียก็เสียอย่างเดียว จะมาว่าว่าไป เอส เอ็ม พูดหนักไปมันสมควรจะหนักค่ะเพราะ เอส เอ็ม แปดปีมาเนี่ย สาหัสมากสำหรับ เอส เอ็ม ค่ะ สาหัสมากสำหรับ เอส เอ็ม สาหัสความรู้สึก การพักผ่อนของ เอส เอ็ม ไม่ได้ออกไปดูโลกไหนเลยเพื่อนฝูงก็ไม่มีไม่มีเวลา ก็นั่งอยู่เนี่ยติดต่อหลายประเทศเวลาก็ห่างกัน รายการหาเองอัดเองจัดเอง ทำคลิปอะไรก็ยังดีนะว่ามีเอ่อสมาชิกที่เนี่ยได้เอ่ออองว่างก็เข้ามาช่วยดูแลกันคุณบุรพานี่อยู่ทั้งวันวางข่าวทั้งวันขอบคุณมากๆเลยค่ะได้ช่วย เอส เอ็ม มากว่า เอส เอ็ม ไม่ต้องมานั่งเฝ้าแบบตรงนี้ ตอนนี้คือไม่มีเวลามานั่งเฝ้าเพราะว่าตื่นมายังไม่ได้ทำอะไรมากมายแล้ววอลลุ่มแล้วค่ะเรียกกันมาแล้ว เรียกกันมาแล้ว จนได้จะกัดรายการตะกี้บอกอุ้ยพี่ต้องพอก่อนนะเดี๋ยวดึกๆเราค่อยวอลลุ่มกัน เพราะ เอส เอ็ม บอกถ้าจะสู้อย่างนี้ทำกับเราอย่างนี้ใครทำ พวกเดียวกันทำเองค่ะ เพราะฉะนั้นที่จะสู้อยู่กับหลวงอะขอหยุดไว้ก่อนเลยค่ะ ตราบใดในขบวนของเรายังเป็นอย่างนี้ ทำลายกันเองอย่างนี้จะเอาอะไรไปสู้กับเขาอะคะ ต้องมาเคลียร์ในขบวนเราก่อนค่ะ จะไปสู้อะไรกับเขาคะ พูดถึงหลักความจริงเราไปสู้อะไรเขา ในเมื่อในในขบวนเราเป็นแบบเนี้ย คิดเลยค่ะว่า เอส เอ็ม ขอร้องนะใครไปเดินเว็บเห็นใครเขียนอะไรถึง เอส เอ็ม มีทั้งชื่อ เอส เอ็ม นะคะ ก๊อปมาให้ เอส เอ็ม หน่อยค่ะหรือว่าบอก เอส เอ็ม เอส เอ็ม จะตามไปก๊อปทั้งหัวเว็บด้วยค่ะ เพราะยังกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ค่ะ เห็นเรากันเฉยๆกันอย่างนี้นะเราไม่อยากมาทะเลาะกันเอง อายต่างประเทศเขาถ้ามีเรื่องฟ้องลงฟ้องศาลกันนะ เฮ้ยพวกเธอต่อสู้เรื่องต่างประเทศอยู่ไม่ใช่เหรอเวลานี้ทำไมเธอมาฟ้องร้องฟ้องศาลกันเองแล้วเรื่องอะไรถ้าเอาเรื่องฟ้องให้เขาเห็นเนี่ยเขาว่าทุเรศเลยค่ะ เวลานี้ในประเทศก็วิ่งขี้มูกโป่งไปหาชาตินู้นไปหาชาตินี้ ช่วยเหลือตัวกันเองไม่ได้หยิบเรื่องนั้นมาเล่นจนเป็นเรื่องเวอร์ไปเลย ที่ เอส เอ็ม จำได้ไหมคะ เอส เอ็ม พูดว่า เอส เอ็ม จะมีนักข่าวคนหนึ่ง ไปอยู่เมืองไทยมาหกเดือน ไปอยู่ตอนช่วงนั้นน่ะช่วงแจ็คลิมออกอะฮะ เขาอยู่หกเดือนแต่ทางบ้านเราบอกว่าห้ามยุ่งเรื่องการเมือง เขาเป็นนักข่าว ก็มารู้จัก เอส เอ็ม ขอโทษค่ะแต่แล้วก็ โอเค เอส เอ็ม บอก เอส เอ็ม จะขอสัมภาษณ์เขา ขอสัมภาษณ์ว่า ไปเมืองไทยเธอรู้สึกยังไงชอบไหมเมืองไทย เธอไปอยู่ตอนระยะตรงนั้นน่ะเธอรู้ไหมว่าเกิดอะไรกันขึ้น หรือเธอคิดยังไง ตอนแรกเขาบอกโอเคเขาก็ส่งประวัติเขามาหมด ส่งว่าเขาทำข่าวอะไรมาบ้างนักข่าวฝรั่งเศสก็ <coughs> ก็โอเคจะให้สัมภาษณ์พอวันรุ่งขึ้นก็คุยกับ เอส เอ็ม บอก เธอฉันขอโทษจริงๆเลยนะ ฉันไม่อยากสัมภาษณ์นอกจากฉันจะสัมภาษณ์เธอ เพราะฉันเป็นข่าวรับสัมภาษณ์คนอยู่แล้วแต่เธอเธอมาสัมภาษณ์ฉันเนี่ย ฉันกำลังโดนเรื่องเยโรสอยู่ เขาไปทำเรื่องเยโรสน่ะที่จ่าเจ้าอ่ะ เขามีปัญหาเรื่องนี้เลยค่ะ แล้วนี่เนี่ยไม่นานนี้เขาก็จะไปเมืองไทยเขายังกลัวว่าเขาจะมีปัญหา เขาก็เลยบอกขอฉันอยู่เงียบๆได้ไหมเพราะอีกไม่นานฉันจะเข้าเข้าเมืองไทยอ่ะ ถ้าเดี๋ยวถ้าฉันมาเอออยู่ในโลกเรื่องของโลกคนแดงอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันมีปัญหาต้องเข้าเมืองไทย เอสบอกเออฉันงั้นถ้าเธอบอกเหตุผลอย่างนี้ฉันเข้าใจเธอก็อยู่เงียบๆไปก็แล้วกันพอเขาบอกฉันกำลังมีปัญหาเรื่องที่ฉันทำเรื่องของโรสเขาอยู่ นะเพราะอย่าลืมนะต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ใช่โง่นะคะ ต่างประเทศเนี่ยเขาพวกเขาเป็นโปรฟี่ทั้งนั้นในอาชีพอาชีพของคนไม่ใช่ว่าโอ๊ยใครทำอะไรได้มาทำไม่ใช่นะคะต้องเรียนมาแล้วต้องมีประสบการณ์มา แล้วอยู่ยาวนานเท่าไหร่ทำสร้างประสบการณ์ผลงานดีอะไรยังไงค่ะเป็นขั้นเป็นตอน เพราะฉะนั้นมาทำเรื่อง